สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีตำนานของมหาวิทยาลัยดังทางภาคเหนือมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ชื่อว่าตำนานเสลี่ยงเจ้านางกับบริวารหัวขาด เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ย้อนไปในสมัยอาณาจักรล้านนา เจ้าเมืองที่ปกครองบ้านเมืองในขณะนั้น มีลูกสาวแสนสวยอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าเจ้านางน้อย แน่นอนว่าเจ้าเมืองอยากจะให้ลูกสาวได้แต่งงานกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เท่าเทียมกัน แต่ว่าเจ้านางน้อยกลับไปตกหลุมรักกับคนหามเสลี่ยงที่ชื่อว่าหนานอิน พอเรื่องรู้ถึงหูท่านเจ้าเมือง ทั้งสองจึงถูกสั่งให้เลิกกัน แต่เจ้านางไม่สามารถตัดใจจากคนรักได้ นางขู่ตลอดว่าจะฆ่าตัวตายถ้าหากไม่ได้เคียงคู่กับคนรักของนาง เจ้าเมืองจึงวางแผนทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ทั้งสองแยกจากกันให้ได้ และแล้ววันที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง เมื่อท่านเจ้าเมืองวางแผนจะไปเที่ยวชมป่า โดยขบวนแห่เสลี่ยงเจ้านางน้อยและเจ้าเมือง เคลื่อนที่ออกจากวังแต่เช้าตรู่ เจ้าเมืองไม่ได้บอกแก่เจ้านางน้อยว่า การเดินทางครั้งนี้มีจุดประสงค์อื่นใด นอกจากจะพาไปเที่ยวชมป่าเท่านั้น เจ้านางน้อยจึงคลายใจ และอยู่ในอารมณ์ร่าเริงสดใสตามวัยของนาง นางยังคงพูดจาหยอกล้อเล่นกับหนานอิน ทาสหามเสลี่ยงที่นางแอบคบหาในฐานะคนรักตามปกติ หนานอินเองก็ดูมีความสุขและดูร่าเริงเช่นเดียวกัน ทั้งคู่สบายใจขึ้นมากหลังจากที่ได้สารภาพความจริงต่อท่านเจ้าเมืองไปแล้วว่ามีใจให้กัน แม้จะถูกกีดกันในช่วงแรก แต่ช่วงหลังเจ้าเมืองกลับไม่ได้ด่าทอลงโทษหรือแสดงอาการไม่พอใจอย่างอื่น โดยทั้งสองหารู้ไม่ว่า แท้จริงแล้วเจ้าเมืองเจ็บแค้นและอับอายมาก เพราะแต่เดิมหมายใจให้ลูกสาวได้ตกแต่งกับคนที่มีชาติตระกูลสูงทัดเทียมกัน ที่ท่านเจ้าเมืองได้เตรียมเจรจาเอาไว้แล้ว แต่จู่ๆเจ้านางน้อยกลับร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมแต่งกับคนที่พ่อแม่หาให้ กลับมาใฝ่ต่ำลักลอบมีความสัมพันธ์กับทาสหามเสลี่ยงอย่างไอ้หนานอิน เจ้าเมืองเก็บอาการคับแค้นใจเอาไว้ พยายามเกลี้ยกล่อมเจ้านางน้อยให้รับฟังเหตุผลและความเหมาะสม แต่เป็นตายอย่างไรเจ้านางน้อยก็ไม่ยอมรับฟัง ขู่จะฆ่าตัวตายอย่างเดียว เจ้าเมืองก็เลยวางอุบายหลอกพาเจ้านางน้อยและทาสหนานอินออกไปเที่ยวป่า เมื่อถึงกลางป่าเจ้าเมืองก็ให้ลูกน้องคู่ใจ เรียกหนานอินให้ออกไปกู้แร้วในป่าลึกตามแผนเพื่อลอบฆ่า แต่เจ้านางน้อยเกิดเอะใจรู้ทันจึงร้องห้ามไม่ให้หนานอินไป เจ้าเมืองเห็นเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ จึงโมโหมีปากเสียงกับเจ้านางน้อยอย่างรุนแรง เจ้านางน้อยยื่นคำขาดว่าหากชาตินี้ไม่ได้อยู่กินกับหนานอินก็จะไม่ยอมแต่งงานกับใคร เจ้าเมืองบันดาลโทสะมากให้บริวารที่ตามมาจับหนานอินตัดคอจนขาดกระเด็นต่อหน้าต่อตาเจ้านางน้อย เจ้านางน้อยตกใจจนนิ่งอึ้งไป เจ้าเมืองได้สติและตกใจกลัวว่าเจ้านางน้อยจะเสียใจจนฆ่าตัวตายตามคำขู่ จึงปลอบใจว่าต่อไปนี้ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้อะไรพ่อจะหาให้ทุกอย่าง เพียงครู่เดียวเท่านั้นเจ้านางน้อยคนงามก็สะบัดตัวหนีจากทาสที่ยึดนางเอาไว้ วิ่งเข้าไปกอดหัวของหนานอินนำมากอดแนบอกและคว้าปิ่นปักผมบนหัวตัวเองแทงไปที่คอจนขาดใจตายตามคนรักไปอีกคน เจ้าเมืองตกใจและเสียใจจนคลั่ง ทั้งด้วยความรู้สึกผิด จึงสั่งให้บริวารช่วยกันขุดหลุมฝังหนานอินและเจ้านางน้อยเอาไว้ด้วยกันเพื่อไถ่โทษ และต่อมากลัวว่าลูกสาวจะไม่มีค่ารับใช้ในปรโลก จึงสั่งให้ข้าตัดหัวทาสแบกเสลี่ยงของเจ้านางน้อยฝังลงไปเป็นบริวารให้ด้วย ในตำนานเล่าว่าหลังจากนั้นทุกปีในคืนเดือนดับกลางฤดูร้อนของเดือน 8ยังมีคนเห็นและได้ยินเสียงขบวนเสลี่ยงคานหามของเจ้านางน้อยเดินออกมาจากป่าเข้ามาในเมืองพร้อมกับเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น ว่ากันว่าห้ามออกจากบ้านมาเด็ดขาดหากใครได้ยินต้องรีบปิดประตูเข้าบ้านจนกว่าขบวนจะผ่านไป มีบางคนที่แอบดูตามหน้าต่างเขาว่าเป็นขบวนเสลี่ยงคานหามมีผู้หญิงใส่ชุดเจ้านางโบราณนั่งร้องไห้อยู่บนเสลี่ยงกอดหัวของผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้บนตัก โดยทาสที่แบกเสลี่ยงและที่เดินตามขบวนนั้นไม่มีใครมีหัวสักคน ต่อมาเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เล่าต่อกันมาว่า ทุกค่ำคืนของวันเข้าพรรษาทุกปีขบวนของเจ้านางพร้อมกับทาสหัวขาดจะเริ่มเดินจากอ่างแก้วผ่านวงเวียนมนุษย์ ลงเนินหอสมุดข้ามสะพานแดงตรงหอห้าชายแล้ววกไปที่หอนาฬิกา ผ่านหอชาย3และ4ตัดเข้าหอสามหญิง แล้วมุ่งหน้าไปศาลาธรรม เล่ากันว่าหลายปีมาแล้วมีนักศึกษาได้ยินเสียงขบวนแห่แล้ววิ่งออกมาดูกลางดึก จากนั้นก็หายสาบสูญไปเฉยๆ ต่อมามีคนเล่าว่าในช่วงท้ายๆของขบวนเสลี่ยงคานหามไม่ได้มีแค่คนที่แต่งชุดโบราณเท่านั้นแต่มีคนแต่งชุดนักศึกษา แต่ไม่มีหัวเดินร่วมอยู่ในขบวนด้วย ว่ากันว่าคนที่ออกไปดูขบวนแห่ของเจ้านาง ต้องอาถรรพ์โดนคำสาปจะต้องถูกเอาตัวเข้าไปร่วมในขบวนแห่เจ้านางน้อยด้วย และทั้งหมดนี้เป็นตำนานเรื่องเล่าเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วฝากกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ